อ๋อบ่เอาชื่อเล่นใช่
เทอร์โบ
เป็นชาวบ้านเขาสิบ่จัก
กาแฟพันเลาะเดี๋ยวง่ายๆคือพอ20
ขายมาจักปีแล้วเนี่ย
ปี
โอ้กาแฟพันเลาะ
อันนี้ กาแฟพันเลาะ โอ้กาแฟเทอร์โบราณ นี่
เด่นนะ
นี่เข้าใจแล้วนี่
ไทยไทยไทยกับคนฝรั่ง
นี่เข้าใจโฆษณาแล้ว
เออ
ไทย
เอาคลิปนะ
โบราณ
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
เทอโบราณ กาแฟเทอโบราณ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับท้าวไซคำเลาะทีวีวันนี้โชคดีมากหลังจากไม่ได้มาอุบลราชธานีโย่มันจักปีแล้วนี่นะ <laughs> รถสหมิตรเนี่ยบ่ได้ขี่มานี่คือสิบ่ต่ำกว่า30 ปีแล้วปะตั้งแต่เป็นครูมานี่จนเกษียณว่าง่ายๆเพื่อเป็นเจ้าเป็นนายกันบ่อยากเบิ่งความหลังตอนนี้มาอุบลครับว่าเขาสหมิตรสิกลับอุดรมันจะออก740แต่ อาหารยังไม่ลงท้องไอ้เขาเราบอกว่าให้มากินกาแฟนี่ กาแฟ พันเลาะ กาแฟเธอโบราณ <laughs> ที่กินกาแฟโบราณนะโอ้เล็ดคำเล็ดคำนะครับคนขายนี่ซื้อคุณอยากกิน
ครับครับ คุณเลาะกันนะคุณกระทืน
คือว่าเขาซื้อเล่นนะ
คุณเลาะครับคุณเลาะ
เอ้าคือกันนะ อันนี้ซื้อเลาะ
คุณมันเลาะ
อันนี้ซื้อคำเลาะ <laughs> ท้าวไซคำเลาะมาเจอกับเลาะกาแฟโบราณอ่ะโอเคผมตั้งให้เลาะกาแฟโบราณบขส.อุบลราชธานีมาเห็นนี่มาบังกุดาวมาดูใกล้ๆลีลาการชงกาแฟแบบที่สมัยคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่นี่ผมชอบแบบนี้นะไปเวียดนามผมก็กินอย่างนี้เนี่ยมีกาแฟยกล้อใส่นมข้างล่างแล้วก็ใส่กาแฟลงไป <coughs> แล้วก็พวกก็ยังมีไข่ลวกนี่ ลวกนี่ก็มีอัตราส่วนนะมีเวลานะแล้วก็ไอ้มีปลาท่องโกแต่วันนี้ปลาท่องโกหมดแล้ว ขายมาอยู่นี่นะ20 กว่าปีแล้วเพื่อนว่าขายตั้งแต่เป็นวัยรุ่น จนเป็นผู้เฒ่า จนได้เมียได้ลูก
ครับ
ลูกก็จะได้ผัวจะได้เมียแหละ แต่เรายังบ่เฒ่าได้มาแล้วนี่เอาโฆษณานมคาร์เนชั่นกาแฟโบราณเนี่ยมันเป็นแบบนี้
แข็ง
เสร็จแล้วนี่เขาก็จะคาล้นคาล้นนี่คาล้นคาล้นคาล้นคนกรุงเทพบ่จักคาล้นนี่คาล้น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 
เอาลูกค้า
กาแฟอยู่นี่นั่น อันบ่ได้เอาใจเจ้าไปได้นะ โต๊ะนั่งมีโต๊ะเดียวได้อยากกินก็กินได้บ่อยากกินกันเมื่อแล้วเด้อยืนกินได้
เลือดแต่จอ
โอ้แสดงขนาด มาบขส.อุบลอย่าลืมมาแวะ เลาะกาแฟโบราณกินแล้วถูกใจ เว้าถือใจให้กินฟรี นะนี่
ชีวิตน้อยๆของท้าวไส
แล้วว่า เบิ่งแน่น่ะไอ้ตัวโฆษณาเบิ่งกล้องแหน่
ช่างแสนสุขใจ สไลไปทั่วตำบล
นี่เฮ้ยเรารออยู่นะ
รอรอรอ
แพ้เขาหน่อยนึง
ที่ไหนงานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน
เอา จับมือจับมือจับมือเลาะ เอ้
ถามดูผู้คน
ยอย่าลืมไปติดตามเด้อเท้าใส่คำเลาะเด้อ
เขาจะรู้จักท้าวไส
ขอบคุณครับ
ท้าวไสคำเลาะสไลไปทั่ว
อ๋อยืนกินเว้ย อ๋อปวดขนาด
ไม่เคยปวดห
หลังนี่นะ
ัวมองดูหน้าพิสมัย
มีโต๊ะอยู่เอาวันนั่งนั่ง
หายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ หากท่านสไลไปกับท้าวไสคำเลาะ ชีวิตแสนดีท่องไปกินไป
ท่านผู้ชมที่เคารพนี่
สนุกสดใสหน้าตาล้อหล่อ
เลาะกาแฟโบราณเอาไข่ลวกมาให้ดูนี่
หุ่นก็น่ารัก
ที่สอนร้านค้าเด้อนี่ ไข่ลวกนี่มันต้องเป็นประมาณนี้สุกๆดิบๆแบบนี้
สาวสาวอยากเคลียร์คลอ พะเนาพะนอ
อย่าเอาไข่สุกมาให้เขากินและไข่ลวกน่ะมันต้องร้อนๆอุ่นจากมือ
ซบอกเท้า ใส ท้าวใสคำเลาะสนุกสนา
จากนั้น
นหัวใจชื่นบานสุขสม
อย่าเอา พริกไทยที่เป็นพริกไทยผสม
ฤทัย อยากมีความสุข
เสื่องก้อนอันนี้นะ
โปรีตามมาไวๆไปกับเท้าใสคำเลาะชื่นใจจังเลย
นี่ ต้อง แท้ๆนี่ หอมเผ็ดจัดเลย ใส่ลงไป ตามสมควรแต่ผมเนี่ยเขาให้ใส่พริกไทยเยอะเพราะไล่ไขมันในเส้นเลือดแล้วก็บางคนใส่ตัวนี้แต่ผมชอบแม็กกี้ แล้วก็ใส่ลงไปตามสมควร
ชีวิตแสนดีท่องไปกินไป
แล้วมันก็ยังร้อนๆอยู่
สนุกสดใสหน้าตาล้อ
บางคนก็กวนบางคนก็ไม่กวน
หล่อ หุ่นก็น่ารัก
เดี๋ยวผมเนี่ยขล นตามสมควร
สาวสาวอยากเคลียร์คลอพะเนาพะนอซบอกเท้าใส
แล้วผมก็ยกสด อย่ากลืนน้ำลายนะแม่โอ้ย
ท้าวใสคำล้อสนุกสนานหัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรีตามมาไวๆ
หนึ่งฟองหายไป นัวกลมกล่อมมาก
ไปกับเท้าใสคำเลาะชื่นใจจังเล
ขลนรอบสอง ดอกแรกกระแทกลำไส้ ดอกที่สองกระแทกตับ
ย
มันจะลื่นคอมากถ้าสุกมากมันไม่ใช่ไข่ลวก แต่แล้วแต่คนชอบดอกหว่า เสร็จแล้วก็ค่อยเอากาแฟเนี่ย ตบท้าย
ชีวิตน้อยๆของท้าวไส ช่างแสนสุขใจ
จริงๆมันจะต้องมีน้ำซ่าไหนอีกกา
สไลไปทั่ว
นี่ไงกำลั
หนึ่งไหน
ตำบล
งเติม
ที่ไหนงานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน
ว่า เอามาเด้อเอาเข้มข้นเด้ออองเป็งกีหรือสามมาหรือสามชิวเด้อคุณน่ะรู้จักมาได้โบราณเด้อคนโบราณเด้อดิฮะเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ
ถามดูผู้คน เขาจะรู้จักท้าวไส ท้าวใสคำเลาะสไลไปทั่วไม่เคยปวดหัวมองดูหน้าพิสมัยหายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ